ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go let's go let's go ลุยรู้รอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเป็นประจำนะครับกับลุยไม่รู้โรยชีวิตวิถีใหม่นะครับกับผมประสานอิงคนันนะครับ
ค่ะ ค่ะอุมาพรตันติยาธรค่ะ
ครับเราก็จะมาพร้อมกับสาระความรู้ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็บรรดาลูกๆหลานๆที่จะต้องดูแลผู้สูงวัยนะครับรายการก็แบ่งออกเป็น3ช่วงเช่นเคยนะครับเริ่มกันที่ช่วงแรกนะครับสูงวัยวิถีใหม่นะครับ เข้าสู่ช่วงสูงวัยวิถีใหม่นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณครูก้ากรองทองบุญประคองนะครับครูก้านี่ก็อยู่ในวัยเกษียณแล้วนะครับแต่ว่ายังทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการแล้วก็ยังเป็นครูผู้สอนด้วยนะครับอยู่ที่โรงเรียนจิตตเมธปฐมวัยครับ
ถึงแม้วันนี้นะคะครูก้านี่จะอายุ
ครับ
62 ปีแล้วนะคะแต่ในวันที่สถานการณ์ COVID-19 เนี่ยได้ส่งผลกระทบกับเด็กๆในโรงเรียนนะคะคุณครูเองก็ไม่หยุดนิ่งนะคะลุกขึ้นมาเรียนรู้นะคะเทคโนโลยีเรียนรู้โปรแกรมออนไลน์ต่างๆค่ะเพื่อที่จะปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้กับเด็กๆค่ะจากที่เคยเรียนแบบออฟไลน์คือเรียนในห้องเรียนค่ะตอนนี้กลายมาเป็นเรียนแบบออนไลน์ค่ะโดยที่จะผ่านระบบ
ครับ
Zoom ค่ะซึ่งถือว่าเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตมากๆเลยนะคะโดยที่มีผู้ปกครองเนี่ยแหละค่ะเป็นฐานการเรียนรู้แล้วครูเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น
ครับ
Home Based Learning นะคะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ชื่อกลองทองบุญประคองนะคะเด็กๆเรียกว่าครูก้า เป็นครูมาทั้งหมด 20 ปี ก็อายุ 62 ปี แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนจิตเมธปฐมวัยค่ะ แล้วก็เป็น หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนเพลินพัฒนา เส้นทางการเป็นครูการมาทำโรงเรียนนะคะ จริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากความเป็นแม่มากกว่านะคะ เพราะว่าไม่ได้จบทางด้านการศึกษามาก่อน ก็เรียนเรื่องของการออกแบบอะไรพวกนี้ แต่ว่าพอเรามีลูกแล้วจะต้องหาโรงเรียนให้ลูกก็เริ่มมีคำถามกับการศึกษาไทย เฝ้าติดตามการศึกษาไทยมาตั้งแต่ลูกเริ่มเข้าโรงเรียนในมุมของคนเป็นแม่ เรารู้สึกหมั่นเคี้ยว <laughs> เรารู้สึกว่าเรามีไอเดียอะไรบางอย่าง เราก็น่าจะ ลงมาทำในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะทำโรงเรียนก็เลยต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้านการศึกษา ซึ่งโชคดีได้อาจารย์ที่ดีนะคะได้ท่านอาจารย์หม่อมดุษฎีบริพัตร ณ อยุธยาท่านเป็นปรมาจารย์ทางด้านการศึกษาปฐมวัยท่านก็ให้ แนวทางแนวคิดกับคุณครูก้าก็เลยทำให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนจิตเวชปฐมวัยก็ออกมาในลักษณะที่เราจะได้เห็นนี่แหละค่ะ <laughs> จริงๆแล้วเด็กปฐมวัยเนี่ยเราไม่ได้สอนเขาแบบว่ามีเป้าหมายว่าเขาจะต้องไป เข้าป.1 ที่ไหนหรืออย่างไร แต่ว่าเป็นวัยที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์เป็นวัยที่สมองเจริญเติบโตเร็วที่สุดด้วยโดยเฉพาะยิ่งทักษะสมอง Executive Function หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าทักษะสมอง EF ช่วงนี้เป็นทักษะสมองที่จะทำให้ มนุษย์เราเนี่ยจะสามารถดำเนินชีวิตไปได้สามารถจะดูแลอารมณ์เราก็ได้จัดการชีวิตและการงานได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่น วัยนี้เนี่ยไม่ใช่วัยที่เราจะไปโฟกัสว่าเราต้องสอนอะไร แต่เป็นวัยที่เราต้องเข้าใจธรรมชาติเขาให้มากที่สุดไม่ว่าจะธรรมชาติสมองความรู้สึกจิตใจหรือว่าพัฒนาการของวัยเด็กงั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กวัยนี้คือให้เขาได้เล่นเยอะที่สุดแต่ว่าการเล่นก็จะมีทั้งการเล่นอย่างอิสระการเล่นอย่างมีเป้าหมายที่คุณครูตั้งใจคือมีทั้งเป้าครูเป้าเด็กผสมกลมกลืนกันไปการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กๆที่นี่เนี่ยนอกจากผ่านการเล่นแล้วเนี่ยของเราจะเน้นเรื่องของศิลปะและก็ดนตรีมากเลยเด็กๆเขาจะมีความสุขกับการที่ได้ทำงานศิลปะมีความสุขกับการที่ได้ เคลื่อนไหวกับเสียงเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ทั้งครูและเด็กสิ่งที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิดก็คือเราไม่ได้เจอกันเราไม่ได้มาเล่นด้วยกันเราไม่ได้มากอดไม่ได้สัมผัสกันเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กวัยนี้เขาต้องเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายบวกใจใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดไม่มีโอกาสได้สัมผัสกันเลยเอ๊ะแล้วเราจะได้เปิดเทอมกันหรือเปล่าได้เปิดเทอมเมื่อไหร่งั้นก่อนที่เราไม่รู้ว่าจะได้เปิดเทอมเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะควรจะทำอะไรดีเอ๊ะมีเครื่องมือเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะมาเป็นเครื่องมือนะคะรับใช้ความคิดรับใช้หัวใจของเรานะคะที่เราอยากจะให้เด็กได้สนุกกับการเรียนรู้กับเรากับเพื่อนๆ เรื่องเทคโนโลยีเราก็ต้องศึกษาเยอะเราต้องวิเคราะห์เครื่องมือเพื่อจะใช้เครื่องมือได้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการก่อนสำหรับที่โรงเรียนเนี่ยเราก็เลือกที่จะใช้ Zoom เพราะว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกันได้เข้ามาทดแทนการที่เราจะได้มาเจอกันเล่นด้วยกันเช็คสัญญาณเจี๊ยบหน่อยปล่อยเพลงนะ2 3จริงๆแล้วถามว่ายากลำบากไหมในการใช้เครื่องมือมันใหม่มากสำหรับทุกคนก็ทุกคนต้องเรียนรู้หมดเลยแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราทำงานด้วยหัวใจพลังเราจะเยอะมากเราก็เลยพยายามที่จะศึกษาแล้วก็ทดลองใช้ให้ได้ดีที่สุดกลายเป็นการเรียนรู้ที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นกับการเลือกใช้เครื่องมือใหม่ๆแล้วก็มาดูว่าเครื่องมือไหนจะตอบโจทย์เราได้มากที่สุดค่ะ อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญนะมันอยู่ที่หัวใจอ่ะเราคิดว่าเราอยากทำอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะใช้การสื่อสารผ่านเทคโนโลยีคุณก็ต้องรู้จักเทคโนโลยีก็เท่านั้นเองมันเป็นเครื่องมือที่รับใช้ความคิดรับใช้หัวใจเราฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่ามันคือของใหม่แต่เราต้องตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นมันมีข้อดียังไงมันมีข้อเสียยังไงและในที่สุดเราจะใช้มันตอบโจทย์สิ่งที่เราอยากทำได้มากที่สุดโดยที่มีผลเสียเชิงลบน้อยที่สุด
ช่วงนี้ต้องบอกว่าระบบการศึกษานั้นต้องปรับตัวมากทีเดียวนะครับมาไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัยนะครับระดับมัธยมประถมหรือแม้กระทั่งระดับอนุบาลนะครับเพราะว่ารูปแบบการเรียนการสอนนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นนะครับครูก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับผู้ปกครองก็ต้องปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ความร่วมมือกันระหว่าง3ฝ่ายนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งความกังวลนะคะที่ทุกๆโรงเรียนเองเนี่ยจะต้องเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมความพร้อมให้มากที่สุดนะคะนั่นก็คือการรับเปิดเทอมซึ่งครูก้าเองก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะในการวางมาตรการระบบระเบียบวิธีการค่ะซึ่งน่าสนใจมากเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าครูก้าเองเนี่ยค่ะมีวิธีการในการจัดการเมื่อเด็กๆเนี่ยต้องเข้ามาเรียนในโรงเรียนอย่างไรค่ะ
ครับ ครับ
การเตรียมตัวเพื่อจะให้พร้อมกับการเปิดเทอมซึ่งเราตื่นเต้นกันมากอยากให้เด็กๆมาโรงเรียนแล้วแต่แน่นอนการที่จะให้เด็กๆมาโรงเรียนมันต้อง balance มากเลยนะคะระหว่างความปลอดภัยกับธรรมชาติของเด็กเพราะเด็กวัยเล็กอ่ะเขาอยากเล่นด้วยกันเขาอยากมีปฏิสัมพันธ์กันเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะอะไรถึงจะอยู่ในขอบเขตของ ที่เราจะตอบสนองธรรมชาติของเด็กได้กับความปลอดภัยสูงสุดโรงเรียนเองก็ต้องพยายามจัดสภาพแวดล้อมเพื่อจะให้สะดวกกับการที่เด็กๆจะดูแลเรื่องความสะอาดของตัวเองได้เรื่องของการที่จะดูแลเรื่องระยะห่างได้แต่สำหรับเด็กเล็กก็อาจจะ
ลองขยับกันไหม ตุ้มหนูอย่าตุ้ม
อนุญาตให้เด็กๆเนี่ย สามารถที่จะจับเป็นกลุ่มย่อยได้ในการเรียนรู้จัดการเรียนรู้แบบกลุ่มสักประมาณ 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเราก็เตรียมนะคะไม่ว่าจะจุดล้างมือการจัดระยะห่างการจัดโต๊ะการทานอาหารอะไรพวกนี้ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบางกิจกรรมอาจจะทำเหมือนเดิมไม่ได้อาจจะต้องหาวิธีที่ในที่สุดโอกาสเด็กยังได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดพยายาม balance ระหว่างความปลอดภัยสูงสุดของเด็กๆที่จะต้องเป็นจริงได้กับวิถีชีวิตจริงๆของเด็กและธรรมชาติของเด็กๆเช่นเดียวกัน จริงๆต้องบอกว่าโควิดมาทำให้เราเรียนรู้อะไรมากมายก็ต้องบอกว่าโชคดีที่คุณครูที่นี่เนี่ยเขาคุ้นกับการที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็จะพูดกันเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นกว่าเดิมเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงโควิดเหมือนโจทย์ใหม่ของเราอะงั้นมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากว่าเอ้ยเราได้โจทย์ใหม่มาแล้วอะเราจะตอบโจทย์นี้ยังไงแต่คุณภาพที่โอกาสของเด็กๆที่จะได้ต้องไม่ด้อยกว่าเดิม นี่คือโจทย์ที่ท้าทายของพวกเรา ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องเกษียณแล้วก็ไม่ได้ตีความว่าวัยเกษียณต้องเป็นวัยที่จะต้องหงอยลงไป หมดคุณค่าหรือว่า หมดแรงไม่ใช่เราคิดแต่ว่า วันนี้เรายังโชคดีเรายังมีลมหายใจอยู่เราตื่นมาอุ้ยเรายังหายใจอยู่เขายังอนุญาตให้เราทำอะไรอย่างใจเราได้อยู่เราก็ต้องทำอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานของเรามันคือความสุขอ่ะวันไหนที่แบบต้องพักผ่อนเนี่ยบางทีเราก็งงๆนะเอ้ยเราไม่มีอะไรทำจริงๆเหรอวันนี้ <laughs> เราว่างจริงๆเหรอคือเรามองว่างานคือสิ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกว่าสนุก กับชีวิตน่ะ เราไม่มองว่าเราอยากพักแล้วอะ แต่ว่าเราอยากทำมากกว่าที่เราจะอยากพัก ไปแล้ว
ก็เป็นช่วงที่ทดลองมาตรการใหม่ๆนะครับก็อาจจะราบรื่นบ้างอาจจะสะดุดบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยความร่วมมือของ3ฝ่ายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนแล้วก็ต้องผู้ปกครองด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูที่อยู่ในวัยใกล้เกษียณมีประสบการณ์การสอนมานานๆตอนนี้ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนวิถีการนะครับให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบใหม่แต่ก็เชื่อว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงไขข้อข้องใจสูงวัย New Normal นะครับช่วงนี้ก็จะช่วยไขข้อข้องใจทุกเรื่องนะครับมา
ค่ะ
ทั้งเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจแม้กระทั่งสุขภาพการเงินนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็สามารถที่จะส่งคำถามของคุณผู้ชมเข้ามาได้นะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการออมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออมในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามีเงินเก็บจำนวนหนึ่งแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยในธนาคารนี้ลดมากเลยนะครับควรจะบริหารการเงินอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ หมอนัทจะให้ข้อมูลอะไรบ้างไปติดตามชมกันค่ะ
การลงทุนเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนเนาะก็เป็นขั้นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะครับที่เหนือขึ้นไปจากการออมธรรมดาปกตินะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปข้ามไปการออมปกติเนี่ยจริงๆมันมีขั้นตอนมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะครับหรือว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือแม้แต่บริหารจัดการความเสี่ยงบางอย่างยกตัวอย่างเช่นนะเราอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลอย่างเนี้ยเรามีเตรียมพร้อมไหมหรือยังนะครับเพราะเราโอเคทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดรายรับรายจ่ายโอเคมีเงินเหลือเยอะต่อเดือนนะครับค่ารักษาพยาบาลเตรียมเก็บไว้เรียบร้อยเงินสำรองฉุกเฉินก็มีนะครับถ้าทุกอย่างครบหมดแล้วเนี่ยขั้นถัดไปเนี่ยถ้าเรามีเงินเหลือเยอะมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถจะเอาเงินก้อนนี้แหละไปลงทุนได้ซึ่งการลงทุนเนี่ยก็คือการแสวงหาผลตอบแทนที่สูงกว่าการออมปกติเพราะเราออมปกติเนี่ย เราจะไปฝากธนาคารเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยอาจจะยังไม่สูงมากนักนะครับซึ่งการแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับก็แน่นอนการลงทุนมันมีหลากหลายแบบนั้นกฎข้อแรกของการลงทุนคือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สินทรัพย์ที่เราจะเอาเงินลงไปใส่เพื่อให้มันได้ผลตอบแทนที่มันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพื่อที่จะเข้าใจความเสี่ยงแล้วก็ลงทุนได้อย่างปลอดภัย ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปลงทุนเนี่ยต้องเตรียมตัวเองก่อนเนาะนะครับหนึ่งเลยไอ้เงินก้อนที่เราจะไปลงทุนนั้นต้องปลอดภาระหนี้สินนะครับไม่ใช่ไปกู้ไปหยิบยืมเขาใครเข้ามาแล้วก็มาลงทุนนะครับหรือว่า เงินก้อนนี้นะครับต้องเตรียมไว้รักษาพยาบาลอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเงินก้อนนี้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินอันนี้ก็มาเอามาไม่ได้เหมือนกันมันต้องเตรียมตัวคืออะไรครับเงินก้อนนี้ต้องเป็นเงินที่ปราศจากภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับทำรายรับรายจ่ายแล้วโอเคเงินก้อนนี้นี่ไม่ต้องใช้อีก5ปีไอ้เงินก้อนนี้แหละที่เราสามารถที่จะเอาไปลงทุนได้นะครับงั้นต้องเตรียมตัวขั้นแรกก็คือเตรียมเงินนะครับทำรายรับรายจ่ายดูซินะครับดูเงินฉุกเฉินเราเก็บไว้พอสำรองไหม6เดือนนะครับอย่างนี้ต้องมีอย่างน้อยๆนะ6เท่าของค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนหมายความว่าอะไรสมมติค่าใช้จ่ายเราต่อเดือนเนี่ย20,000ต้องมีอย่างน้อยๆเนี่ย120,000อ่ะเก็บไว้สำรองไว้เพราะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเนี่ยทำงานไม่ได้หรือว่าหารายได้ไม่ได้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุอะไรนิดๆหน่อยๆไอ้6เดือนตรงนี้เราสามารถใช้ได้นะครับอยู่ได้นะครับพอเตรียมตัวเรื่องของเงินเสร็จอันถัดมาเราต้องรู้ฮะความรู้ฮะเข้าไปศึกษาในเพจของเขาเรียกว่าตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้เว็บไซต์ของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้ข้างในเนี่ยก็จะมีคอร์สเรื่องการเรียนการลงทุนนะครับหรือเว็บไซต์ All Money เว็บไซต์ ของหลายๆที่เลยตอนนี้ที่มีหลากหลายมากมายนะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไปหาแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราลงทุนกับสินทรัพย์ที่เราไม่เข้าใจนะครับอันนี้คือความเสี่ยงที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนที่เราจะเริ่มไปลงทุนโดยเฉพาะผู้สูงอายุหนึ่งเลยอย่าลืมนะครับก็เตรียมเงินไว้ก่อนนะเอาเป็นเงินแบบสบายๆนะครับลงทุนได้2ก็คือเรื่องของศึกษาหาความรู้นั่นเอง ข้อควรระวังในเรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องแรกเลยนะครับคือเรื่องของความผันผวนระหว่างการลงทุนคือหลายๆคนนึกภาพไม่ออกอย่างนี้ง่ายๆครับเราผ่านโควิดมาด้วยกันเนี่ยเราน่าจะเห็นภาพเนาะว่าบางกิจการเนี่ยนะครับขาดทุนบางกิจการไม่มีรายได้เข้ามาเลย6เดือนเพราะฉะนั้นในปีที่ขาดทุนแบบนี้เราลงทุนในหุ้นไป ลงทุนในหุ้นกู้ไปนะครับก็มีโอกาสขาดทุนได้เช่นเดียวกันเพราะว่าบริษัทเหล่านี้พอไม่มีกำไรก็เอาเงินตรงนั้นมาจ่ายเงินปันผลให้กับเราไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งหุ้นกู้เนี่ยก็อาจจะจ่ายตัวดอกเบี้ยให้เราไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนช่วงในปีและเวลาที่ปีไม่ดีเนี่ยมันมีความเสี่ยงคือเงินเราอาจจะหายไปบางส่วน นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราลงทุนได้ระยะยาวหน่อยนะครับพอปีหน้าเนาะกิจการหลายๆกิจการดำเนินกิจการได้นะครับเริ่มมีกำไรกลับเข้ามากำไรตรงนั้นก็จ่ายเป็นเงินปันผลกำไรตรงนั้นก็สามารถที่จะมาจ่ายดอกเบี้ยให้กับเราได้เพราะฉะนั้นพอปีถัดไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าสินทรัพย์ทุกอย่างที่ลงทุนไปอาจจะกลับขึ้นมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นระหว่างทางมันจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเสมอเลยนั้นผู้ลงทุนเนี่ยต้องทำใจนิดนึงว่านะลงทุนระหว่างปีเนี่ยอาจจะมีนู่นนี่นั่นเข้ามาแทรกนะครับทำให้เราแบบตุ้มๆต่อมๆแต่ว่ามีงานวิจัยหนึ่งชัดเจนมากถ้าเราลงทุนระยะยาวได้นะครับโอกาสขาดทุนจะน้อยลง งั้นผู้ลงทุนต้องระวังข้อแรกคือความผันผวนระหว่างทางการลงทุนมันมีอยู่แล้วฮะนะข้อที่2ลงทุนนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สินทรัพย์ที่เราลงทุนนั้นนะผลตอบแทนที่เราจะได้จากอะไร ถ้าลงทุนกับหุ้นก็บริษัทไหนที่มันใหญ่โตขึ้นเราก็มีกำไรมากขึ้นบริษัทนั้นทำกำไรได้จ่ายเงินปันผลได้เราก็มีเงินปันผลแล้วก็สำคัญมากๆคือบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างต้องเข้าไปดูหน่อยนึงหรือแม้แต่ตราสารหนี้หรือพันธบัตรเนี่ยมีความเสี่ยงไหม ระหว่างทางจริงๆก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับแล้วดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงก็มีผลกระทบต่อตราสารหนี้ที่เราถือแล้ว เหล่านี้ ต้องเข้าใจเลยว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนหรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์กองทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ตามนะครับค่าเช่าเขาเก็บได้เหมือนเดิมไหม พวกนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าธุรกิจเขาเป็นแบบไหนแต่ว่าบางธุรกิจครับยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นโกดังเช่านะครับพวกนี้เนี่ยก็อาจจะดำเนินกิจการต่อได้เพราะอะไรเพราะวิกฤตเกิดขึ้นยังต้องส่งของออนไลน์วิกฤตเกิดขึ้นเราต้องใช้ไฟฟ้านะครับวิกฤตเกิดขึ้นเราต้องใช้สัญญาณมือถือพวกนี้อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีระหว่างวิกฤตด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าจะมีมุมมองเยอะมากเลยเกี่ยวกับตัวสินทรัพย์เพราะฉะนั้นลงทุนทั้งทีนะครับหนึ่งนะครับต้องเข้าใจว่าในปีบางปีเนี่ยอาจจะเกิดวิกฤตหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้ผลตอบแทนเราหายไป แต่บางปีถ้ากลับมาดีได้เราก็ได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่ถ้าลงทุนระยะยาวได้โอกาสขาดทุนน้อยลงข้อที่2อย่าลืมนะครับเราต้องเข้าใจสินทรัพย์นั้นว่ามีอะไรมากระทบต่อสินทรัพย์นั้นผลตอบแทนมันอาจจะหายไปได้แล้วก็ถ้าเราเข้าใจมันดีเนี่ยเราจะหาช่องทางในการป้องกันความเสี่ยงไม่ให้มันขาดทุนเยอะมากได้นะครับ
มาถึงช่วงห้องเรียนสูงวัยชีวิตวิถีใหม่นะครับวันนี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพเพราะว่าคุณครูของเราจะมาสอนการทำเครื่องดื่มสุขภาพนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือคอมบูชาแต่ปกติเราจะคุ้นเคยว่าคอมบูชานี่จะต้องเป็นชาแต่รอบนี้จะเป็นกาแฟนะครับเป็นกาแฟเป็นหมักรสเปรี้ยวซ่านะครับวิธีการทำอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นชา ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มสุขภาพค่ะ ที่ตอนนี้ใครๆก็นิยมอะเนาะเป็นเราจะเรียกว่า in trend ก็ได้ อันนั้นคือคอมบูชา วิธีก็คือล้างสับปะรดให้สะอาดนะคะ ปอกค่ะ ปอกเปลือกค่ะ พอเราได้สับปะรดแล้วนะคะ เราก็มาทำการหมักค่ะ ด้วยสูตร 3:1:5 นะคะ ก็ใช้สับปะรดเนี่ยค่ะ 3 ก็ใช้ตวงไปจะใช้อันเล็กอันใหญ่จะใช้ชามอะไรก็ได้ค่ะ ให้ใส่ลงไปเป็น 3 1 1 2 รู้สึกว่าจะพอดีนะเนี่ย 3 สับปะรด 3 ส่วนแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำตาล 1 ส่วนค่ะ ใช้ตัวตวงที่ตวงเนี่ยอันเดิมนะคะ แต่ว่าน้ำตาลกับน้ำเนี่ยเราจะต้อง ละลายเขาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเทลงไปนะคะ ในโหลค่ะ น้ำตาล 1 ค่ะ นะคะ เราก็ใส่น้ำ1ค่ะ ครบ 5 ส่วน จะใช้วิธีตวงหรือจะใช้วิธีชั่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ เขียนวันที่ลงไป อันนี้พอผ่านไปเนี่ยสัก 1 สัปดาห์ นะคะ 1 สัปดาห์เนี่ยเขาจะมีฟองขาวๆขึ้นมานะคะ อันนี้ทุกวันนะคะ สัปดาห์แรกหลังจากที่เราหมักแล้วสัปดาห์แรกเราควรจะเปิดฝาแล้วก็คนนะคะ สัก 7 วันแล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาจนประมาณสัก 5 เดือน 6 เดือนเปิดได้ค่ะ เปิดเช็คดูว่าเป็นถึงไหนแล้ว หรือ เช็คดูว่ามันมีราดำขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันมีราดำขึ้นก็แสดงว่าเสีย คือเราล้างสับปะรดไม่สะอาด เราล้างอุปกรณ์ไม่สะอาด แม้กระทั่งโหลไม่สะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนทำเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าทุกอุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยจะต้องสะอาด แล้วพอทำแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีราขาวค่ะ ไอตัวราขาวนั่นแหละค่ะ คือตัวจุลินทรีย์เริ่มต้นที่จะมาเป็นวุ้น เน้นนะคะ ราขาวนะ ไม่เอาราดำนะ พอผ่านไปสัก3เดือน4เดือน เราก็จะเห็น นะคะ ว่าเขาเนี่ยเริ่มมีฝ้าเป็นแผ่นๆขาวๆเนี่ยขึ้นอยู่บนนี้ ตัวนั้นแหละค่ะคือการเริ่มต้นของเป็นตัววุ้นละ เป็นตัวสกูบี้ละ เราก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าเขาจะหนาจนที่เราพอใจ แล้วเราก็เอาไปใช้ได้ เอาไปทำเป็นคอมบูชาค่ะ คือคอมบูชาทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ตัว original เลยเนี่ยเขาจะใช้ชาดำค่ะ ไปต้มกับน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล วันนี้เราจะทำให้มันฟิวชั่นคือจะทำตัวคอมบูชากาแฟค่ะ ก็เราก็ต้มกาแฟค่ะ นะคะ สูตรของการทำคอมบูชาเนี่ยน้ำชาหรือน้ำกาแฟเนี่ย4ส่วน น้ำตาล1ส่วน แล้วก็สกูบี้1ชิ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราผสมเสร็จแล้วอยู่ในขั้นตอน เก็บค่ะ เอาผ้าขาวบาง ผ้ากรอง ผ้าดิบอะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นผ้านะคะ เราไม่ปิดฝาสนิทนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ค่ะ แล้วเราก็เอาหนังยาง เอาเชือก เอาอะไรก็ได้ค่ะ มารัดให้แน่น กันแมลงวัน กันแมลงมาเกาะมาตอมค่ะ ก็ปิดฝาเก็บเอาไว้ประมาณ 7-10 วันค่ะ หลังจากนั้นพอครบ 7 หรือ 10 วันเนี่ยเราก็กรองออกนะคะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอาจจะตามเนื้อหาไม่ทันนะครับว่าคอมบูชาทำยังไงมีสูตรอะไรบ้างนะครับก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของไทย
ค่ะ
PBS นะครับวันนี้ลุยไม่รู้โรยหมดเวลาลงแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้โรย